ไปยัง
นกไงเดี๋ยวนกเอา
นกอะไร
เอาก็นกมันบินไงลูกบินมันก็ใหญ่สิ ไปจ้า
บินเลยมา
วิต้นมะกอกมะกอกคุณ ต้นมะกอกคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ลิงหางแดง
อันนี้อ่านว่าอะไรนั่งดิ
นั่งตรงไหนวะ
<coughs> มานี่
แม่ตัวนี้น่ารักอะ
ฮะ
นั่งนี่
เนี่ยตัวนี้น่ารัก
มาเดินดีๆดิ
แม่ตัวนี้น่ารัก
นั่งนี่
นี่ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักป่ะ
นี่ไง
อ่านว่าอะไร
ลิงหางแดง
ไหนโอ้มาแล้วนี่ ฮัลโหล นี่มาทำอะไรกันเยอะแยะจังเลย เอ้ยเอ้ย <laughs>
อันนี้ เป็น แฟรีดอง
อ่านถูกเปล่า ตัวมันหนูเลยเนี่ย หนูตุนหนูตุน
น่ารักอ่ะ หนูตุน
หนูตุนชิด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  เอาเอาเอาฉันหิวแล้วฉันหิวแล้วมีอะไรให้ฉันกินหรือเปล่า
หิวอะไรล่ะแตงกวาผักเย็นเยอะเลย
เหรอ
อะไรอ่ะ
มันยังเหรอคืออาปาก
นี่
ไหน
สองลองอยู่
อะไรนู่น
ไหน
มีถ้ำเหรอ
ไหนวะ
ไปถ้ำ
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้นนนเห็นแต่เขามันหย่ำยบยับยับยับอยู่คนน่ะ นี่นี่หย่ำยบยับยับยับ นี่
ฮะ ก็โดนออกเลย ขึ้นต้นไม้เฉยอันนี้
ไหน
นู่นขึ้นดูยอดไม้นั่น นี่ไง นี่นี่ยอดไม้นี่ นี่ไงขึ้นต้นไม้นี่
อ๋อไม่เห็น ไม่เห็น
ขึ้นขึ้นต้นไม้เฉยเลย
เออมันทำอะไรวะเฮ้ยพวกพวก
นี่ว่าที่มันวิ่งชนหัวกัน
นี่
ขึ้นต้นไม้ไหนวะ
เออมายืนกลัวคนมองไม่เห็นไง ไหน
เก้งธรรมดา
อ่านว่าอะไร
เดี๋ยว for are no fun
อ่านถูกว่า
ฟาน
ฟรานซิสโก
ไม่ใช่
โอ้ลิงไปแล้วนั่น อืม
ยี่เกียจวิ่งไป
มันนอนอยู่ นอนเว้นอยู่ นู่น
กวางมุด แต่หนูชอบเรียกว่ากวางมุด
ตัวอะไรมุดป่าเหรอ
ไม่ใช่กวางมุดที่มันแม่หนูขอไปดูหนูขอไปดู
คนเยอะ
นกก่อนได้ไหม
เออไปดู เดี๋ยวพ่อพาเดินวนออกมานี่ เดี๋ยวเดินวนออกมาตรงนี้
ให้มันมีตรงนี้อีกนะ
มีเต่า
เฮ้ยอันนี้ สัตว์อะไร
เดี๋ยวเราต้องไปหาป่า ไปหลายที่อยู่
โอ้ย
เจ๊
มันจะพาไปกินต้มมาม่าในป่า อะไร
มันบอกว่ากิน ไม่เต่า
เหรอ อือเพราะนำทางเพราะนำทาง
ทำไมถึง มันกว้างจัง
อ๋อก็สวนสัตว์นะลูกมัน
โอ้โห
นี่ไง
กว้างหัวสวยอ่ะ
เออนี่อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร
เออละองค์หรือ ละมั้ง
ละมัง นอนตัวอะไรนะ
เนี่ยเขามันสวยอ่ะ
อืม
กระดองนั้นนะมันมีตัวด้วยนะ
ต้องนิ่งต้องนิ่ง
เต่าเต่าเต่า
นี่นี่
แม่ทำไมเต่าตัวนี้มันดูพิการจัง
เอามันนอนไงนอนแบบสบายเลยไง เนี่ย โอ้ เดินนำหน้าเลย โอ้ยตื่นตาจังเลย ตื่นตาจังเลยต้มนกกิน ฮะ
แม่อันนี้หนูเคย หนูเคยได้ยินในหลอนไดอารี่นกขุนทอง
เอ้ย นกขุนทอง
อืม
เหรอ
มันมันเคยอ่ะ
อืมตัวเดียวเหรอตัวนี้มีตัวเดียวเหรอ
ไฟฟ้าพญานอ
ไก่ป่าไก่ฟ้าโอ้ อยู่ในกรง
ลายมันเท่ดี
อยู่ในกรงลายมันเท่ดิ มันเจ๋งไปเลยใช่ปะ ระวังตกคลองนั่นเดินเหยียบท่อน้ำนะ
ตอนหนูไปกินไก่ เค เอฟ ซี
เออนี่ก็สวย
สวย
เออ
ไฟฟ้าสีทอง
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้นุ่นนุ่น นี่เขาไม่มีค่าเข้าเหรอ ไม่มีค่าเข้าเหรอ ฮะอะไรมากระด้งกระด้งกระด้งเอา
นี่เสียงแปลกอ่ะ
คุยกัน
นก
นกมัน
กะลาหัว
อ้าวทำไมมันกระโดดอย่างนั้นนะ
นกมันก็โดดแบบนี้อยู่แล้วแม่
เหรอมันต้องก็ยองก็ยอง กวางลิเดีย โอ้โห ไงดูใกล้ไหม ใกล้พอไหม โอ้โห
เอาไปจ่อหน้ามัน แปลมันแปล
นู่นเต่าข้างหน้านู่น
ใช่เปล่า
นอนบนภูเขานู่น
ฮะ
เต่าไปนอนบนภูเขาแล้ว
ไหน หลามกัน
อยู่ตรงไหน
ไหน
อ๋อเสียงอะไรนู่นนกยุง อยู่ข้างบนแล้วนั่นก็คนละนก เนาะ อยู่ในโอ่งเหรอ ตรงไหน ไหน
มันนอนอยู่ในโอ่ง
เหรอ
เนี่ย
โอ้ยตัว
จับคนได้ปะ
นอนดำๆอยู่มันจะงับมือเอาเลยดิ เนาะ เนี่ยมันนอนอยู่ นอนคอตกเลย
ตะคิน
ดู
ตะคิน
ดูดู ดูดิ ก็มาดูทำเหมือนคนเลยพอนั่งสงสัยอะ นั่งสงสัยอะ เอา
ขึ้นต้นไม้สบาย
เอาดิ นั่ง ดูอันนุ่นนอนอยู่นู่น
เออนอนสบายเลย
เออนอนสบายเลย ดูท่านอนค่ะโอ้โห
โชว์แข้งโชว์ขาเลย
สบาย
เพราะถ้าพ่อหล่นลงไปไม่รอดเลยนะนั่นน่ะ
บอกโอ้อย่ากวน ไอ้จะไปหล่นได้ไง
สมมติ หมีลายสวยงาม
อืม ดูนอน สบายมาก อันนี้ก็สงสัยอยู่ว่าเออ อะไรกันวะ ฮะ
พ่อดูตัวนั้นนี่นอนสบายเลย ดู ดู นอนสบายเชียว นอนสบายเชียวนะ
ผ้าไปห่ม
ที่ตัวโคตรใหญ่ มีตัวโคตรใหญ่
อุ้ยดูตัวมันเบิบเลยเล็ก จะจับโยนลงไป
อะไร
โอ้โหโอ้โหเล่นสนุก เอ้า มาดูนี่นี่มาดู เนี่ยโอ้เจ็บเลยโดดลงไป ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหหันตูดให้กล้องอีก ตัวอะไรเนี่ยชื่ออะไร อะไรน่ะ
ดิงเดอร์
อุ้ย
บาซ่า
อ๋อมันก็กระโดดอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เอ้า ทั้งวันนะเนาะ อะไรกัน <laughs> เอ้า อืม ไม่อยากขี่ชิงช้ากับเขาไหมน่ะ
โชว์โชว์
อ้าว ขี่ชิงช้ากับเขาเปล่า ฮะ มานี่นี่ตัวอะไรเนี่ยอ่านดิ
ตัวนี้ไม่แรงเลย
นี่ ไม่ดู มันจะยุ้มหนาวด้วยเนี่ย คนนั้น
น่ะตัวนั้นนั่งบนชิงช้า
ดูนะ เออมันคนเนาะนั่งแบบ โอ้โหมันเหมือนคนนะเนาะดูดิ
มาดูตัวนี้ดิ โพลีโพตี้มาโมเซีย ลิงขาขาเหลืองลิงกระรอก
อืมอืม ไปจบแล้วค่ะ
ยังไม่จบ
จบยัง
ไม่แพะ
จบแล้ว
เนี่ยไม่แพะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียงดังยัง อ่ะมาเสร็จแล้ว
ดูตัวนี้
ให้พ่อเรียก พ่อเรียกแล้วนะโอเค อ่ะปิดคลิปให้แม่หน่อย อ่ะปิดคลิปเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า คลิปนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ราชบุรี
เนี่ย
อือหืองูมีงูมีนกจ้า
น่ากลัว เราไปดูนกกันต่อ
ไป